ตอนนี้นะศิลปินบ้านเรานะ บางทีก็ ไปยึดติดกับเรื่องตัวเลขใช่ไหม เพราะว่านายทุนหลายๆคนเนี่ย เอาเงินเข้ามาทำให้พวกเราไม่เป็นตัวของตัวเอง ใช่ไหมครับแต่เราก็ไม่ได้ว่าใครเพราะว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะฮะ เราก็มอบเพลงนี้ให้แล้วกันนะครับ
นายทุนญาติสิ้นศิลปินดินน้ำมัน เพลงไทยเราจนเป็นนอนไม่ยอมอ่อนวอนเป็นศิลปินอยู่ตามสังกัดทุกมันด้วยกันทำตัวเหมือนกันสาวสาวชอบใจ ทำหน้าทำตาเหมือนหมาหิวน้ำแล้วเอาภาษาดนตรีบรรเลงผู้คนปรบมือเมื่อเพลงสิ้นสุดใจกันเลยหยุดมองเงาคนแฟน แม่งลงเตียงลงไปลงมือ ลงราคารุ่นผู้ยิ่งใหญ่ ที่เคยพัฒนาเพลงไทย ให้ความใจเดียวเราแตกกัน เมื่อพันปากมือ อยู่ตามเล่นมึง เป็นฟ้าพวกมึงแตนร้องไปแต่ไปในป่าอุบาททั้งร้องทั้งเต้นกูเห็นแล้วเครียดก็เป็นกระเดียดไอ้หน้าตัวเมียอยากคิ้วเลี้ยวตาอยากเกิดอยากแก้ม ทำตามันแรงขอความเป็นใจ มันดูยิ่งชอบมันก็ยิ่งชอบไอ้พวกระยำไอ้หน้าส้นตีน ไล่พวกมันไปใส่ประตู มึงไม่ต้องนุ่งแล้วกางเกง แล้วมึงเสือกมาทำบวชเพลง ว่ามึงเองศิลปินเพลงใจ ยกควักตามึง อยู่ตัดใจมึง ไม่น้อยวันดีแม่งเฮียส่วนใหญ่เป็นแล้วต่อใจทำไมต้องรอหัวล้านหัวดำทำกันจนชินพวกมึงมีกินพวกกูอับอายที่ดีก็มีแต่อยู่ที่ไหนกูยังข้องใจทำไมไม่ช่วยสร้างสรรค์ผลงานยกฐานของชาติให้ปราศจากไอ้พวกจันทาน ใจพวกกูนั้นได้แต่ด่า ได้แต่ว่ามึงมาชิบหาย แล้วมึงเสือกทำตัวเป็นควาย เจ้าไก่ตัวไอ้พวกได้ทุน เพื่อตัดลิ้นมึง เพื่อบาดปากมึง เพื่อควักหน้ามึง เพื่อตัดไทยมึง
ขอบคุณครับ